สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนจงยืนหยัดด้วยความมั่นคงในวันแห่งความชั่วร้าย หมายถึงอะไร ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ได้บอกว่า ฉะนั้นจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อท่านจะยืนหยัดรับมือได้ เมื่อถึงวันอันชั่วร้าย และหลังจากท่านได้ผ่านทุกอย่างแล้ว ท่านก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยเหตุนี้จงยืนหยัดมั่นคง โดยคาดเอวด้วยเข็มขัดแห่งความจริง สวมเสื้อเกราะแห่งความชอบธรรม สวมรองเท้าที่ทำให้พร้อมประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จงยึดโล่แห่งความเชื่อ ซึ่งพวกท่านใช้ดับลูกศรเพลิงทั้งปวงของมารร้ายได้ จงสวมหมวกเกราะแห่งความรอด และถือดาบแห่งพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า การยืนหยัดด้วยความมั่นคงในวันแห่งความชั่วร้าย หมายถึงการเตรียมพร้อมและมั่นคงในความเชื่อของเรา เมื่อเผชิญกับการทดลอง การโกหกล่อลวง การกล่าวโทษ และการโจมตีทางความคิดทางวิญญาณจากศัตรูคือมาร เปาโลพูดถึงการสวมใส่ยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า ซึ่งประกอบด้วยความจริง ความชอบธรรม ความเชื่อ ความรอด และพระวจนะของพระเจ้า เพื่อให้เราสามารถยืนหยัดต่อสู้กับกลอุบาย คำโกหก ความเท็จของมารได้ การยืนหยัดในวันแห่งความชั่วร้าย หมายถึงการพึ่งพาพระคริสต์และความจริงของพระองค์ เพื่อปกป้องเรา และให้เรามีความมั่นคงในความเชื่อในพระคำความจริงของพระองค์ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบถึงสิบเอ็ด ได้บอกว่า สุดท้ายนี้จงเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อท่านจะยืนหยัดต่อสู้แผนการทั้งหลายของมารได้ การต่อสู้ทางวิญญาณนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราทำด้วยกำลังของเราเอง แต่เป็นการพึ่งพาพระคริสต์ผู้ทรงเป็นยุทธภัณฑ์ของเรา ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบสี่ ได้บอกว่า แต่จงให้ความจริงคือคุณสมบัติของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในตัวท่าน และไม่เปิดโอกาสให้ความเท็จคือมารกับการบำเรอฝ่ายเนื้อหนัง การยืนหยัดในความเชื่อยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราด้วยพระคำความจริงของพระเจ้า และการปฏิเสธคำโกหกของศัตรูคือมาร ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่สองได้บอกว่า อย่ากระทำตามระบบของโลกนี้ คือกิเลสโลกิยะตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งขัดแย้งต่อต้านกับพระวิญญาณ คือทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ แต่ให้มายอมรับการปรับเปลี่ยน โปรแกรมข้อมูลความคิดในสมอง ความคิดสติปัญญาแบบเดิม คือแบบเนื้อหนัง ตามกระแสของโลกเสียใหม่ เพื่อท่านจะสามารถรับรู้ว่าอะไรที่เป็นความต้องการของพระเจ้า อะไรที่ดี อะไรที่ดียอดเยี่ยม สมบูรณ์แบบในสายตาของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้าในพระคริสต์ที่วางไว้ให้กับท่าน จะได้ฝึกฝนประพฤติตามความคิดใหม่นั้น เรามีความมั่นใจได้ว่า ผู้ที่อยู่ในเรายิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สี่ได้บอกว่า ลูกๆเอ๋ย พวกคุณเป็นของพระเจ้า จึงมีชัยชนะเหนือโลก คือเหนือพวกศัตรูของพระคริสต์ เพราะพระเจ้าที่อยู่ในพวกคุณยิ่งใหญ่กว่ามารที่อยู่ในโลกนี้ และด้วยการพึ่งพาความจริงของพระคริสต์ เราสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงในวันแห่งความชั่วร้ายได้ พระเจ้าอวยพรครับ